การที่ปกติเนี่ยเวลาผมเจ็บป่วยเนี่ยผมจะชอบไปคลินิกซะเป็นประจำคราวนี้เรามาใช้ร้านยาบ้างมันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็มีอยู่2เรื่องหลักๆเลยที่ผมจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือการไปร้านยาเนี่ย ได้เรื่องของการประหยัดเวลาที่มากกว่า แน่นอนครับเวลาไปร้านยาเนี่ยโดยมากเราก็รอกันไม่กี่คิวหรอกครับ ถ้าไปในช่วงเวลาที่คนไม่เยอะนะ เราก็จะได้ ใช้เวลาเราอย่างมีคุณภาพไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอ อย่างที่สองคือเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับปกติแล้วเวลาเราไปคลินิก หรือไปโรงพยาบาลเอกชนเนาะมันจะต้องมี ค่าบริการทางการแพทย์300บาทแต่การที่เราไปร้านยาเนี่ยค่าบริการตรงนี้นะครับจะถูกตัดทิ้งไป แต่แม้มันจะถูกตัดทิ้งไปก็ตามแต่เรากลับได้มีเวลาในการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์มากขึ้นเนาะเพราะอย่างเภสัชกรที่เขาอยู่ร้านยาเนี่ยนะครับเขาก็เรียน6ปีเหมือนกันกับแพทย์ทั่วไปนะเพียงแต่เขาจะไปเน้นในด้านยามากกว่า ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะมีบางอาการเนาะที่ยาเนี่ยอาจจะไม่สามารถรักษาได้เขาก็จะส่งต่ออาการตรงเนี้ย ให้กับทางโรงพยาบาลต่อไปแล้วอีกอย่างนึงนะครับถ้าสมมุติเรามาซื้อยาเองที่ร้านยาเนี่ยเราก็จะได้ยาที่มีคุณภาพมากกว่าเพราะเราเลือกที่จะซื้อได้ด้วยตัวเองนะครับผม